รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ลงพื้นที่ตรวจติดตามและประเมินผลการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันระงับยับยั้งการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในสถานประกอบการ นายชัชวาล ฉายบุตร รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจติดตามและประเมินผลการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันระงับยับยั้งโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด -19 ในสถานประกอบการขายวัสดุก่อสร้าง และ Global House ท้องที่อำเภอเมืองนครสวรรค์ เพื่อประเมินผลการปฏิบัติตามมาตรการผ่อนคลายระยะที่ 2 พร้อมให้คำแนะนำในการปฏิบัติตามมาตรการในการให้บริการด้วยการจัดให้เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล การจัดให้มีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ สวมหน้ากากอนามัยทั้งผู้ให้บริการและผู้รับบริการ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด 19 พร้อมเชิญชวนให้ประชาชนสแกน QR Code ไทยชนะในการเข้าออกอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้เน้นย้ำให้สถานประกอบการขายวัสดุก่อสร้าง ได้ให้ความสำคัญและปฏิบัติตามมาตรการหลักและมาตรการเสริมตามข้อกำหนดของทางราชการอย่างเคร่งครัด ด้วยการจำกัดจำนวนคนเข้าใช้บริการในแต่ละช่วงเวลา การเว้นระยะห่าง ระหว่างรอการจ่ายเงิน รับบิล ล้างมือ และสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา